สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาต้มยำปลากระป๋องกับเนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูด้วยนะคะอยู่ทางด้านนู้นเลยนะคะเดี๋ยวเราไปเอาเนื้อหมูก่อนนะ ค่ะก็จะไอ้ที่เห็นนี่นะคะเราก็จะเป็น สูตรแบบรสแซ่บๆเลยนะคะ สูตรรสแซ่บเลยค่ะเนื้อหมูเป็นหมูหมักนะคะเป็นหมูหมักนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะเนื้อหมูหมักนะคะหมักเอาไว้ค่ะแล้วเราก็จะมาต้มคู่กับ ปลากระป๋องนะคะ นี่นะคะก็มีนะคะ นี่ก็คือ ผักชีลาวก็เราจะใส่โหระพาให้มีกลิ่นหอมนะคะ รสของเรานะคะไม่มีกะเพรา เราก็ใส่นี่นะคะ แล้วนี่ก็เนี่ยเครื่องแกงนะคะเราก็จะใส่ไปในหม้อนะคะ ในหม้อนะคะ นี่เป็นปลากระป๋องนะคะแล้วเราแยกน้ำนะคะ มาไว้แบบนี้เพื่อเราจะใส่ที่หลังนะคะ อันนี้เป็นเห็ดนะคะเห็ด แล้วก็นี่ก็เป็น น้ำมะนาวนะคะเราจะใช้น้ำมะนาวแล้วก็เครื่องปรุงรสนะคะเครื่องแล้วก็จะมีน้ำพริกเผาที่ไม่ได้ถ่ายให้นะคะน้ำพริกเผานะคะสูตรของเราก็มีนะคะมีปลากระป๋องนะคะน้ำมะนาวมีเห็ดนะคะ แล้วก็มีกะเพรากับใบโหระพานะคะ นี่นะคะแล้วก็นี่ก็เป็นนะคะเครื่องปรุงแล้วก็เป็นชิ้นใหญ่ๆนี่นะคะเราก็จะเอาส่วนนี้แล้วก็มีเนื้อหมูที่เราหมักเอาไว้นะคะนี่ค่ะเอาแค่นี้เองนะคะเราจะใส่ไปให้รสแซ่บๆถ้าไม่สะใจนะคะก็ให้ใส่พริกป่นนี้ไปอีกนะคะอันนี้เดี๋ยวเราใส่เครื่องปรุงต่างหากนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวไปดูการทำเลยนะคะว่าเดี๋ยวจะเอามา ดูการทำว่าเราใส่อะไรก่อนอีกนะคะ ให้มีรส แซ่บๆหลายๆเลยค่ะ แล้วแต่คนชอบนะคะบางคนก็ชอบเปรี้ยวบางคนก็ไม่ชอบเปรี้ยวนะ เดี๋ยวเราจะเอา ที่ชิมดูก่อนแล้วค่อยใส่ที่หลังให้เนื้อมันเปื่อยก่อน ให้เนื้อก็เปื่อยก่อนนะคะ ทำน้ำแค่นี้นะคะให้เข้มข้นนะคะ นี่นะคะ แล้วแต่คน ชอบเปรี้ยวๆนะคะ อร่อยมาก อร่อยเกินจริง อร่อยแล้วอร่อยอีก มันก็อร่อยด้วยนะคะ ค่ะกินแล้วกินต่อ ไม่มีเปรี้ยวเลยมะม่วงอะไรก็ไม่รู้ค่ะ น้องเขาเอามาให้ เป็นเพื่อนนะคะเพื่อนรุ่นน้องนะคะ ยังอ่อนอยู่ค่ะแต่ไม่เปรี้ยว เล้งกระดูกหมูนะคะเนี่ย เล้งกระดูกหมูนะคะกินขอจบคลิปนี้เป็นเท่านี้นะคะ ขอท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ